ส่วนเติมเต็มของสาวมิวและหนุ่มเซนค่ะ กลับมาปฏิบัติตัวอยู่แล้วพร้อมมีลูกๆ รับตรงๆ ทุกเดือนเลย มีชีวิตคู่ด้วยกันหนึ่งปีแล้วแฮปปี้มาก เรื่องลูกก็คงต้องลุ้นและปล่อยไปตามธรรมชาตินั่นเองแหละค่ะ หลังจากวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพูดคุย ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ทางคู่ก็บอกเลยนะคะว่าต่างคนต่างมาเติมเต็มให้ชีวิตคู่ของกันและกันนั้น มีความสุขดูเหมือนไม่ขาดหายอะไรเลยสักอย่างค่ะล่าสุดสาวมิวเธอเผยว่าจริงๆในเรื่องครบรอบแต่งงานหนึ่งปีก็เร็วนะ รู้สึกเหมือนว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยฮันนีมูนก็ยังไม่ได้ไป แต่เป็นปีที่ดีมากเพราะว่าได้อยู่ด้วยกัน แม้เรียกได้ว่าทางทีมงานก็ต้องขอชื่นชมถึงความรักของทั้งคู่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ